ครับสวัสดีครับท่านครับท่านณัฐยพรศรีสุบรรณนะครับท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับได้นำเสนอและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานและการขับเคลื่อนโครงการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการชี้เป้าชีวิตจะทำเข็มทิศชีวิตการบริหารจัดการชีวิตและการดูแลชีวิตนะครับเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2556 นะครับณที่ห้องภูกำยาวชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพะเยาซึ่งได้นำเสนอผลการดำเนินงานโครงการที่ได้ดำเนินการผ่านมาแล้วเมื่อปี 2556 นะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือนะครับทุกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับให้เข้ามาร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการภายใต้โครงการชี้เป้าชีวิตจะทำเข็มทิศชีวิตบริหารจัดการชีวิตดูแลชีวิต ซึ่ง มีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมการประชุมจำนวนทั้งสิ้น 120 หน่วยงานประธานในที่ประชุมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอีก2ท่านคือท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์และก็เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีซึ่งในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่สร้างความรู้ความเข้าใจและก็ขอความร่วมมือหน่วยงานต่างๆให้เข้ามาร่วมบูรณาการในการแก้ไขปัญหาความยากจนของพื้นที่จังหวัดพะเยาครับผม จังหวัดพะเยา ได้ดำเนินงานตามโครงการการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ชี้เป้าชีวิตจะทำเข็มทิศชีวิต บริหารจัดการชีวิตและดูแลชีวิต ปีพุทธศักราช 2556 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนครัวเรือนยากจนให้สามารถบริหารจัดการชีวิตตนเองได้อย่างเหมาะสม ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งตนเองและชุมชนได้อย่างยั่งยืน ด้วยกลไกการขับเคลื่อนนโยบายของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ปี 2556 จังหวัดพะเยามีเป้าหมายการยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าจปท.ปี 2555 รายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อคนต่อปีจำนวนทั้งสิ้น 2,633 ครัวเรือน ให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัว ทั้งทางด้านการพัฒนาทักษะอาชีพตามศักยภาพและการได้รับการสงเคราะห์ดูแลจากหน่วยงานและชุมชนสำหรับครัวเรือนยากจนบางส่วนที่ไม่มีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง ขั้นตอนและวิธีการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ มีกระบวนงานในการขับเคลื่อน 4 กระบวนงานคือ กระบวนงานที่ 1 ชี้เป้าชีวิต กระบวนงานที่ 2 จัดทำเข็มทิศชีวิต กระบวนงานที่ 3 บริหารจัดการชีวิต และกระบวนงานที่ 4 ดูแลชีวิต กระบวนงานชี้เป้าชีวิตครัวเรือนยากจน สร้างและบูรณาการทีมปฏิบัติการระดับตำบล เพื่อเข้าถึงครัวเรือนยากจน โดยทีมเคาะประตูครัวเรือนยากจน ระบุครัวเรือนยากจนจากข้อมูลจปฐ ตรวจสอบครัวเรือนยากจนจากส่วนราชการอื่นและข้อเท็จจริงในพื้นที่ วิเคราะห์สาเหตุและเงื่อนไขของความยากจนรายครัวเรือน ทำให้ครัวเรือนยากจนตระหนักและยอมรับสาเหตุของปัญหาความยากจน กระบวนการจัดทำเข็มทิศชีวิต สร้างคลินิกหรือทีมงานพัฒนาเข็มทิศชีวิตระดับหมู่บ้าน สร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ร่วมทีมดำเนินการ สร้างความรู้และความเข้าใจให้กับผู้นำชุมชนที่ร่วมทีมดำเนินการ ร่วมกันจัดทำเข็มทิศชีวิตภายในครัวเรือนยากจน สร้างและเคารพในข้อผูกพันต่อเข็มทิศชีวิตที่จะเกิดขึ้น กระบวนการบริหารจัดการชีวิต ครัวเรือนยากจนบริหารจัดการชีวิตตามเข็มทิศชีวิต เสนอเข็มทิศชีวิตแผนที่ชีวิตบรรจุในแผนชุมชน บูรณาการเข็มทิศชีวิตแผนชีวิตอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภท บูรณาการเข็มทิศชีวิตแผนที่ชีวิตอยู่ในยุทธศาสตร์ของอำเภอและยุทธศาสตร์ของจังหวัด บูรณาการส่วนราชการให้การปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาครัวเรือนยากจน กระบวนการดูแลชีวิต คลินิกหรือทีมพัฒนาชีวิตบูรณาการจากส่วนราชการผู้นำชุมชนติดตามความก้าวหน้าการบริหารจัดการชีวิตดูแลชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนชุมชนในการดูแลประคับประคองชีวิต ปรับปรุงเข็มทิศชีวิตแผนที่ชีวิตให้มีความสมบูรณ์เหมาะสมยิ่งขึ้น สะท้อนสภาพปัญหาในการดำเนินการเพื่อปรับปรุงแนวทางให้ดีขึ้น เสนอเป้าหมายครัวเรือนยากจนที่ต้องการดำเนินการในปีต่อไป ผลการยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจนของจังหวัดพะเยาปี 2556 ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย 2,633 ครัวเรือน ได้รับการพัฒนาและยกระดับรายได้ผ่านเกณฑ์จปฐแล้ว 2,633 ครัวเรือนคิดเป็น 100% แยกเป็นครัวเรือนที่ได้รับการสงเคราะห์ 2,275 ครัวเรือน และครัวเรือนที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาได้จำนวน 358 ครัวเรือน
ครับสวัสดีครับผมอมรสุริยะครับ อยู่ด้วยกันครอบครัวผมมีอยู่4คน บ้านแม่กาหลวงหมู่3บ้านเลขที่175ครอบครัวผมมีอยู่4คน แต่ก่อนในผมก็ได้ประสบความยากจนขนาดนัก แต่บัดเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่ม ทำงานทำสวนทำไร่ว่างผมก็ไปรับจ้าง ก็เลยดีขึ้นฟองก่อนแฟนผมก็ไม่ค่อยสบายก็เดี๋ยวนี้ก็พอช่วยได้ฟองแล้วครับก็เลยทำให้ครอบครัวดีขึ้นผมก็ ทำไปเคยได้ไปอบรมอย่างที่ไหนแต่ ติดหลายๆตีผมก็เลยเอามาปรับปรุงกับใจในการครัวเรือนทำบัญชีครัวเรือนพ่อง กับปลูกไม้ปลูกอย่างนี้แหละทำผักสวนครัวลวกกินได้อย่างเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ผมก็เนี่ยตามเปิ้นว่านะก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมาฟ่องนะครับ นะครับหลังจากที่ผมได้อันเนี่ยอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็ได้แต่ก่อนของผมนี่ ก็ได้ 19,000แล้วเดี๋ยวนี้ครอบครัวผมก็ตั้งแต่ผมมาเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็เลยได้ครอบครัวแต่ละคนนี่ก็ตก30,000ปลาย แล้วก็ ยังปลูกไม้ปลูกฟักอย่างนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นก็ทำให้ครอบครัวดีขึ้นก็ตอนนี้ก็ได้ ต่อคนนี่ก็30,000ปลาย ต่อปีต่ออย่างเนี้ยครับก็เลยดีขึ้น ก็ยังแค้นกว่าเก่ามานักก็เลย ปลูกฟักปลูกไม้อย่างเนี้ยไว้ยามกอย่างผมก็บ่ใครไปเล่นไปกินเหล้าบุหรี่ผมก็บ่สูบบ่กินอย่างเนี้ย
จากความสำเร็จของการขับเคลื่อนการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการทั้งหมดนี้ จังหวัดพะเยาได้สนับสนุนครัวเรือนยากจนให้สามารถบริหารจัดการชีวิตตนเองได้อย่างเหมาะสมดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งพาตนเองและชุมชนได้อย่างยั่งยืน เป็นการตอบสนองต่ออุดมการณ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ครัวเรือนยากจนและสร้างศรัทธาแก่ประชาชน และที่สำคัญเกิดการทำงานแบบบูรณาการของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความยากจนทั้งในระดับส่วนกลางและระดับพื้นที่ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของการทำงานที่เป็นรูปธรรม